สีเหลืองอีกแล้ว ใครเป็นคนตรวจเนี่ย
นั่นดิแกก็ใจเย็นเถอะช่างแม่ง
ฉันไม่ยอม ฉันต้องฟ้อง
When the first thing for the พวกกู got my hat I don't wanna say กับพวกที่คนใจแคบตัวพวกที่กระโปรงไอ้พวกมันกำหมัดและพวกกูโคตรจะโหดและพวก
คนนั้นใครอ่ะไม่เห็นหน้าเลย
เออ นั่นสิไม่เคยเห็นเหมือนกัน เห็นว่าเป็นเด็กใหม่ป้าที่เพิ่งย้ายเข้ามาห้องเรา
หน้าตาแบบนี้อะนะ เข้ามาเป็นเด็กใหม่
ไม่ใช่เด็กใหม่เปล่า มึงเข้าห้องไปก่อนก็ได้ กูจัดการเอง
ไปเถอะมึง
อ้าวสวัสดี เป็นเด็กใหม่เหรอ
ใช่
เรานี่อยู่ห้องอะไรอ่ะ
เราอยู่5/2อ่ะ
หรอ เราก็อยู่5/2เหมือนกันน่ะ
อ้าวเหรอ
อืมยินดีที่ได้รู้จักนะ
ยินดีที่รู้จัก
เนี่ยห้องเราเข้าไปเลย
อ้าวเหรอห้องนี้เหรอ
มาดิ
สวัสดีเพื่อนๆ เราชื่อคิวนะ ชื่อจริงเปาลิสุภูตานันท์ครับ ยินดีที่รู้จักครับ
คิวมานั่งข้างเราตรงนี้ก็ได้นะ ที่ตรงนี้ยังว่างพอดีอ่ะ
โอเคเลย
เฮ้ย ออกไปดิ
เฮ้ยทำไมเป็นคนแบบนี้วะ
แหม เดินเข้ามาก็รีบทำแฟนเลยนะ
เคนก็ใจเย็นหน่อยดีวะเพื่อน คิวเพิ่งเข้ามาใหม่ เคนก็เริ่มเลยเหรอ
นี่ปาล์มทำอะไรเกรงใจเพื่อนมันหน่อยสิพูดแบบนั้นได้ยังไง โดนกบตบปากมาตั้งแต่เด็กหรือไง
ขอโทษครับนางดนตรีประจำห้อง
ขอลองของดิ
เล่นแม่งดิ
ว่าเราไงวะ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม จังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรัก
คิวเราขอยืมลิปสติกหน่อยดิ
ได้เดี๋ยว
แค่เธอพอแล้วพอแล้วเอ้ยยืนข้างกันตรงนี้นี้ แค่เธอ
กูขอยืมก่อนว่ะ
คิวเราขอนั่งด้วยดิ
ได้นั่งดิ
เฮ้ยอ่านอะไรอ่ะอ่านด้วยดิ
งานฟิสิกส์งานครูกาญจนาเคนทำฟิสิกส์ยังอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเคนไปไหนอ่ะ เคน วิ่งหนีเราไหมอ่ะ
เราขอโทษคิวเราไม่แน่ใจความรู้สึกตัวเองอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราขอโทษ
เราก็ชอบกันไม่ใช่เหรอวะ
เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ที่ผ่านมาคืออะไรวะ
ไอ้เชี่ยนั่นเมื่อไหร่จะมา
เออเย็นนี้ค่อยกินบิงซูค่ะไปกินบิงซูได้ไหม
ใครอ่ะเคน
เออคนนี้แฟนเราอ่ะคิว เราขอโทษนะ
รักกันไม่ใช่ฉันรู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอมีแต่เขา ฉันมันก็แค่ทำให้เธอคลายเหงา ทั้งที่รักเธอไม่แพ้เขา มันอิจฉาที่เขาได้ใจเธอไปครอบครอง เจ็บตรงที่ว่าเธอยังคงเลือกเขา เจ็บตรงที่ว่าเราไม่ได้ไปต่อ คนสองคนเท่านั้นคือเธอและเขารักกันไม่ใช่ฉันรู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขา รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอมีแต่เขา ฉันมันก็แค่ทำให้เธอคลายเหงา ทั้งที่รักเธอ
สาม
เดี๋ยวก่อน
ค้างไว้ค้างไว้ไอโอมา
สวัสดีครับ รู้สึกยังไงครับกับการแสดงนี้
I'm fine เป็นแค่นะ เป็นแค่นะเต็งเน่ง สวัสดีวิดีโอนี่คือตากล้องคนหล่อนะคะอันนี้คือตากล้องคนหล่อและคนตัดต่อแล้วนะคะ คนนี้เก่งมากค่ะทุกคน จริง
วันวันไม่เรียนแต่ภาษาตื้อแต่งหน้าแต่งตาหลังมือ